สวัสดีค่ะขออนุญาตรับหน้าที่ต่อหัวหน้าบอยศิริชัยนะคะ พี่น้องอย่าฝ่าออกไปเด้อหัวหน้าบอยสิขออนุญาตไป งีบจะเข้านะคะมื้อนี้ทำการแสดงเร็วจักหน่อยนะคะ เวลา ตั้งแต่5 โมงเย็นนะคะจนฮอดตี 1นะคะ เดี๋ยวสิไปหาพิธีกรคู่กันก่อนนะคะ มาในมื้อนี้ มาเฮ็ดงานจ้ะ หัวหน้าสั่งเร็วๆ พี่น้องเขามาแล้วค่ะยัง <laughs> น้องหลารับช่วงต่อแมนค่ะ พี่เชอรี่พาทัวร์เลยค่ะเอาเป็นๆอยากสิไปเบิงอย่างสามารถที่จะแนะนำบอกกันได้นะคะ เป็นสิวตายแล้ว สวัสดีจ้าอาทักทายค่ะมาอยู่ตรงนี้เนี่ยให้มันเห็น หมอลำใจเกินร้อยด้านหลังของเราสองคนนะคะก็คือ เวทีที่กำลังสร้างวันนี้อากาศปลอดโปร่งมาก
ปลอดโปร่งอยู่นะตอนเนี้ย
ฮ้อนแห้ง
คือจังเมื่อวานเนี่ยเนาะเมื่อวานนี่แบบคือจังว่ามันแดดออกอยู่เด้
แต่ว่ากับเบิ่งตามสถานการณ์นะคะแต่ว่าใจกระซูแล้วก็เริ่มตั้งแต่5 โมงเด้พี่น้องผู้ใดอยู่กับกลุ่มเพราะว่าปีหรือว่าอยู่อุดรอยู่ขอนแก่นมาให้กำลังใจกันได้นะคะ
กำลังทำ
กำลังทำอะไรน้องไข่มุกรู้ไหม
ทำบายสี
ทำบายสีนี่ว่า เอาไม่ไปไกลๆเขาไปอยู่ไกลๆเขา
เขาเอิ้นอย่างก็
ไปนั่งไกลๆเขาไม่มันจะได้ยิน ทำอะไรคะ อันนี้คือบายสี ที่ต้องทำทุกๆวันนะคะ ไข่มุกเฮ็ดเป็นบ่
เอาไว้ให้เป็นจ้า
ไข่มุก
ทำเป็น
ทำเป็นอยู่เหรอ
แต่ไม่ค่อยอยากจะโชว์นะ
ไม่อยากจะโชว์ เดี๋ยวนี้ ผู้ใส่น่ะสิปานนีตกว่าไม่ยิ่งเหรอดิ <laughs> นี่นะคะก็เป็นเบื้องหลังมือหนึ่ง
มีคุณครู
ขอบคุณนะคะวันวัน ทำการแสดงได้นะคะต้องประกอบด้วย หลายสิ่งหลายอย่าง ประกอบด้วยพี่ๆเบื้องหลังทั้งหมดนี่เห็นบ่คะเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแต่ เว้นผุนเด้
แต่เขาล้อเบิ่งสถานการณ์ก่อนว่าดันล้มคือจังเมื่อวานนี่
แมน
ว่าค่ะแล้วเมื่อวานนี่หนักกว่าค่ะ
มันมาแบบมาไวไปไวอีหยังนี่อีหยังนี่
เราไปซอยดาว
แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ
ไปซอยดาว แล้วทำไมเชอรี่ปิยพรมาอยู่นี่ใครเอา
เอาให้เขาเอาให้ฟอง นี่นะคะทีมงานก็เตรียมโตแล้ว
โอ้ คูคิดว่าคู
เคยเดินมาดูใต้เวทีไหมเนี่ย
เคย รู้สึกตื่นเต้น
นี่กสิเตรียมของเตรียมชุดเตรียมอีหยัง นะคะ
ยางมาไต่เวทีรู้สึกตื่นเต้นนะคะ เอ้ยเขากำลังยกอันนี้
นี่เขากำลังยกอันนี้พอดีเลยเราไปดู ยกอันนี้แหม นี่พี่น้องอันนี้คืออย่าง อันนี้คืออันไว้
นี่
อันไว้อันลำโพง นี่เห็นบ่พี่น้อง ซึ่งเขาจะใช้คนแบบว่าเป็น 10คนเลยเด้
ป้าดูพี่เพนแต่งหน้าแล้ว
เอ้าพี่เพนแต่งหน้าแล้วมาเบิ่งก่อนนี่
แล้วก็แต่ง
นี่ค่ะอันนี้คือสุดยอด
ป้า ตุ่ม
คานลำโพงอ่ะมีคนบอกแล้วคานลำโพงแมนแมน
เออคาลำโพง
อันเล่าลำเฮาลำโพง
คุณเอ๊ะคุณเอ๊ะ
ตอนนี้อันทีมงานขนกับท่านได้ลงนะคะเพราะว่ากับเบิงสถานการณ์คือกันนะคะเพราะว่าตามกรมอุตุวิทยานะคะ ได้
อุดตูด
บอกไว้แล้วว่าให้ระมัดระวัง เดี๋ยวเข้าขึ้นไปเทิง
เอ้ยไปเบิ้งนั่นบ่
ไปเบื้องนะ
ไอ้ซอยดาวของหลายๆเด้
ซอยดาวพาไปเบื้องหน้าห้านล้างห้านเดี๋ยวทั่วจากหน่อยก่อน นี่หลังวันนี้หลังเวทีก็จะแคบๆหน่อยนะคะก็เลยบริกลางเต็นท์หมอลำ
แมนแล้ว
กับสิไปอังกันอยู่พุ่น
ต้องเต้นนั่นนี่ต้องเต้นนี่กัน
นี่มาเบิ่งทั้งนี้ค่ะไปไข่มุกย่างไป
ป๊าด แม่แต่งหนาแล้ว
มาแล้วมาแล้วขึ้นผมขึ้นยังพร้อมเดี๋ยวนี้สุดยอดอีหลี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ
มื้อนี้ก็สิใส่แดดอีกคือเก่านั่นล่ะได้ยินว่า5
้
โมงแม่นบ่น้องลี่
5 โมงค่ะแม่
แมนจะเริ่ม 5 โมง
เริ่ม5 โมงก็เลยขึ้นอันนาแล้ว แต่งไปเรื่อยๆแต่งไปเรื่อยๆจนถึงเวลาพุ่นละ5
โอ้
โมงเจอกันพี่น้องกุมภาวาเด้อมาเด้อค่ะ
จ้า
แม่เล็กเตรียมโตแล้ว
พี่น้องอุดรแต่แถวไกลๆก็มา ก็สิแลในจักหน่อยเด้อยามเว้น สีก็สิบ่ขาวปานใด
งามคือเก่าล่ะเพราะว่าเขาแต่ง
แม่นบ่
เขาก็คือว่าเขางามหั่นล่ะ
ไก่งามเพราะคนคนงามเพราะแต่งคือว่าล่ะเนาะ
เนี่ยล่ะแม่ถูกต้อง
แมนแล้ว
<laughs> เอามีทางลงตัวนี้
แม่นค่ะแม่นลง
เฮ้ย
โอ้ต้องระวังเลยเด้อค่ะเนี่ยเวลาค
คนม้าเหมือนคน
นลงมาทางนี้ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวถ้าไปทั่วขอบคุณแม่เล็กพร้อมนะคะ
คุณค่ะแม่
นี่ก็ซิเมียนข้างหลังแบบนี้นะคะ เป็นซอกเป็นสร้อย คนมีเต็นท์ก็จะ
ป้าฮอนอยู่ในนี่
แบบ
เป็นบ้านเป็นหลังเป็นหลัง
มีบ้านเป็นหลังเป็นหลังเหมือนตลาดนัดเลยนี่
ก็สิมุ้งคักแน่นอนของแผ่นนี้
ไปไข่มุกภาพไปเบิงแน่
เบิดแล้ว
ร้อนไหมเชอรี่ก็ร้อนอยู่ค่ะแต่ว่ามีลมนะคะเพราะว่าอยู่ติดโอ๊ย
โอ้ย
ตามมันนี่
แต่ก็ซ้นกันเมื่อกี้นี่
<laughs> คือตำ โอ้ย
ซื้อไหมซื้อไหม11อ่ะ
ซื้อเลขนี้นะคะเพราะยังต่ำนะคะพี่น้อง แนมบ่เห็น นี่กะกำลังแต่งหน้าคือกันนะคะสำหรับ
แมนค่ะพี่นุ่มนะคะ
ไปหาน้องวีแหน่พี่วียังไม่มานะคะน้องชลีพาไปเบิงพระเอกแน่นี่ค่ะพระเอกที่เราสิพาไปเบิงนะคะอยู่นี่นะคะ
พี่วียังไม่เห็นนะคะ ยังไม่ฮอด เอาชุดไหมบะเนี่ย บ้าชุดไหม
พระเอกหนุ่มนนทกร จ่ายแล้ว
กำลัง
สวัสดีปีใหม่นะคะ
กำลัง บ่งหนามชีวิตออกกำลังโกนหนามชีวิตออก
อ๋อโกนหนวดโกนหนวด
โอ้ยเลเซอร์ต้องเข้าแล้วล่ะคลินิกเลเซอร์ต้องเข้าแล้วนะคะ
โกนหนวด นั่นไง
<laughs> 5 โมงแลงนะคะมื้อนี้ค่ะ 5 โมงแลง
ครับผมฮะวันนี้ 5 โมงเย็นครับ5 โมงแลง
แต่งหน้าก่อนเลยนะคะ
มาเด้อฝ่าวมาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆเนาะ มาให้กำลังใจกันนะครับผม
ขอดาวให้พระเอกหนุ่มนนทกรนะเด
คร้ับ
อมื้อนี้เพิ่น ถ่าแล้วเด้
ถ่าแล้วถ่าแล้ว
แต่งหน้าถ่าแล้วนะค
ครับผม
หาแล้ว
ะ
แต่งหน้าถ่าแล้ว
ถ้าไปเบิง
ไป
ครับขอบคุณครับ
น้องไข่มุกไปต่อบัดนี้ เทิงรถก็ยังมีคน
อันนี้เต้นผู้ใดนี่
เต้นผู้ใด
ยายดอน
ยายดอน
ใต้ถุนก็มี
ป้ายายดอนกับซิยูหลาย
ยายดอนยังไม่มานะฮะ
ใต้ถุนบ้านเราก็มีนะ
ใต้ถุนไหนอีกคะ
แต่ทุน
ใต้ถุนบ้าน
คือมันคือมีหลายแท้
หลายเนี่ย
คือมีสอบไม่สร้อยผ้าไปแน่ไข่มุก
ใส่
จำกัด เอามนไปมนไปบัดนี้
โอ้เธอ มันต้องไปทางนี้
สิไปใส่สองสาวโอ้สองสาวบัดอะ
จ้าตัวเอาไป
เอาพัดลมบ่ได้
หนูโดนรถบัสบูลลี่แล้วนี่
<laughs>
โอ้ยเธอมันไปไม่ได้
มามนทางนี้นี่เห็นบ่ไปบ่ได้บัดนี้ <laughs> ไอ้นุ่มน่ารักกันเองค่ะ
มื้อนี้ตีหนึ่งบ่ฮ้อนดอก
เอาไปไข่มุกพาไปบัดนี้
สมมติว่าฉันใส่ชุดเพชรมาอย่างนี้เอาชุดสุ่ม
แล้วไผอ๋อคนที่มาจากข้างหลังโอ้ยฉันก็ไปบ่ได้บัดนี้
อันนี้ฉัน
ไปนะ <laughs> เอาพาไปพาไป
ถ้าเกิดได้ใส่ชุดเต้นมาทำไง
พี่น้องคะเบิ้งนี่ความพยายามของเฮาสองคนสิพาพี่น้องมาทัวร์
อุ้ยเธอมัน ระวังหนามต้นบักอันนี้เด้อ
มื้อนี้มันเป็นความพิเศษจังหนึ่งนะคะเพราะว่า
เออระวังหนามนะ
สถานที่หลังห้านนี่ แคบๆนะคะแต่ว่ากับ
ต้นนี้มีหนามเด้อ
ว่าเป็นปัญหาค่ะตัวใดมีน้ำเออ
นี่แหละ
เออ
ว่าที่จริงอ่ะมันมาจากทางนี้ได้ไง
เอา มันมาจากทางนี้ได้แต่เฮาบ่มา
เนี่ย <laughs>
เฮามนมาหยังเดี๋ยวนี้
อันนี้เขามานอนกัน
ทางที่ค่ะมาเบิ่งพระเอกแซก มาหลบมุมอยู่ทางนี้นะคะ ผู้ใดไปสอยดาวมาได้เดี๋ยวนี้
เอาผู้ใดไปสอยดาวได้นี่พัดลม
ตามติดแดนนำค่ะนี่ค่ะ
นี่ค่ะ
นอนกองกันอยู่ตรงนี้นะคะ พระเอกแซก พระเอกเบล
อ่า
น้องทีม นะคะ แล้วก็น้องกรนะคะพระเอกกรฝากพี่น้องไปฝากพระเอกใหม่พระเอกเก่าไว้น้ำนะคะพระเอกแซกบ่ต้องฝากเราแฟนคลับเพิ่นหลาย พระเอกเต้บ่ทันได้มานะคะ
<laughs> เฮ้ยเต้ได้มา
ดีบ่ได้พัดลมได้แต่พัดพี่ ดีใจว่าสั่นนะ
อันนี้ ได้พัดดิอันนี้มีสอยดาวเนาะ อันนี้ผู้ใดได้คะ
อืม ของ
โอ้หมานหายเนาะ
ผู้นึงได้กระดุมกับเสือหมากกระแลง
อุ้ย
ไปน้องไข่มุกพาไปกลับทางเก่าบ่
บักบอหังในแล้ว
ไปไปไป
มา
ทั้งสิกินทั้งสิพาทั่ว
มันเซาฮอนเขาต้องกินแบบร้อนๆอันนี้ก็เป็นหมู่บ้านเหมือนกันเนาะ
นางเอกก็ได้ ไป งูบ้านเพื่อนทั้งในนะคะ
แสบปากว่าปากแตก
มา
อันนี้เป็นรถอะไรนะ
ขอบคุณดาวทุกๆดวงเราแดนเซอร์ค่ะ
แดนเซอร์ใช่ไหมชินเนอร์ชาย
แดนเซอร์ชาย นะคะ
เออที่จริงมันก็
ม่วนอีกแล้วติ เขาไปนี่เขาไปในเต็นท์เพิ่นนี่
ที่เออนี่
ไข่มุกกินเก่งกินได้ตลอด <laughs> น้องมุกอย่ามองคอนนะจ๊ะ พาทัวร์แดนนำแหนอะ
ได้เดี๋ยวจะมาไปเบิ้ง
คือพาทัวร์อยู่ค่ะแต่บ่รู้ว่าสิเห็นไผแน่นะคะเพราะตอนนี้ทุกคนกระจัดกระจาย
เพราะว่าแดนเซอร์นอนอยู่พุ่นนะ
จักหน่อยเพิ่นสิเขามาหลังหานะคะส่งกำลังใจให้ศิลปินทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงรับเลินทุกคนทุกท่านมันๆเลิศมาได้หล่นข้อมาแต่สาวหน่อยครับขอบคุณนะคะแฟนคลับท่านสาวหน่อยนำเด้อสวัสดีแม่ดานะคะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ไป
เดินไอ้ปากเนี่ย
เป็นไอ้ป้า หลังจากเมื่อวานนะคะสิมีผู้ติดตาม
โมเมน
นะคะว่า
พี่ตั้มเหรอหรือพี่ปาก
ล่มฝนกระหน่ำนะคะที่บ้านโนนสแบงนะคะเต้นกันเลยเป็นลักษณะนี้นะคะผู้ใดใจดีกะ
ของพี่ตั้มเหรอ
ซื้อไม้ให้เพิ่นนะเด้ออันนี้เต้นไอ้ตั้มบ่
เป็นไอ้ตั้ม
<laughs> ที่เต้นปาก พระเอกปาก
โอ้ตายตาย
พระเอกตั้มนะคะกับ รอในกลุ่มแล้วจ้าเมื่อนี้มีไลฟ์สดบอ
มีเล่นสดพร้อมไอ้มืออื่นก็มีกัน พรุ่งนี้ที่กาฬสินธุ์มันบอกกาฬสินธุ์จากทีมงานเอเย่น
จากทีมงาน นั่นคนทางหลังนั่น
ไป
เพิ่นแต่งหน้าแล้วอันนี้
โอ้ยกำลังแต่งหน้าแล้วนะคะ
สัมผัสเพิ่นแน่
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
สัมภาษณ์ว่า
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ วันนี้คุณบอยคิดว่าจะมี <laughs> จะมีฝนพายุไหมคะวันนี้
ไม่มีเพราะว่าแม่แรงอยู่ใกล้ๆ
พี่เชอรี่แน่เลย
หนู
<laughs> ติดโป๊ะขอเอฟเฟกต์ด้วยค่ะ
หนูต้องเป็นแม่แรงให้ วันนี้
แม่แรงหมายความว่าอะไรคะ
ไปอยู่ไหนก็แรง
พี่บอยกับน้องไข่มุกเทียบหน้ากันหน่อยได้ไหมคะ
คนละครึ่งเลยนะครับ
ทำไม
สวัสดีค่ะอันนี้ไอ้บอยแล้วกำลังแต่งหน้านะคะเพราะว่าสิขึ้นทำการแสดงได้เวลาที่
ไม่อย่าง แมนค่ะ อุ๊ย กดปิดปะเนี่ย
ใกล้แล้วล่ะตอนนี้ใกล้แล้วเนาะ
ไม่ใช่ ใกล้แล้วค่ะ5 โมงแรง
อ่ะไปเบิงขอบคุณพี่บอยด้วยนะคะห้าไปเบิงทางคุณศิลปินหมอลำของเฮากับมือนี่บ่มีเต้นเพิ่นอยู่จังใดบัดนี้ไป
แมน จะไปหาดารา TikTok ก่อน
บัดนี้
ถึงบนไรก็ต้องไร
เพิ่นให้เพิ่นแต่งตัวก่อน แม่ใส่เสื้อก่อน เอาไข่มุกบอกก่อน
ทุกคน ฮะ
ได้ มาสุภาพตัว
ถึงบทร้ายก็ต้องร้าย สิเป็นโง่ดอกมันยัง
เออ
ผู้ใดสั่งว่าสิงึดขึ้นว่าโกงบ่เคยยาน นี่แหละค่ะเจ้าของบทบรีนี้นะคะ
อ่ะเขาจะไปพบกันเลย
คุณแม่เพญนภา พองพันธ์นะคะ
พามพามพาม
เดิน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 
อ่ะ วิ่งอ่ะอ้าวไปน้องไข่มุกเข้าไปหาแม่
โอ้ยหนาวบ่สวย
ห่อน
สวยแล้วมาจากสาวหน่อยสวัสดีด้วยนะคะ ศิลปินนะคะ คุณแม่เพ็ญนภาพองพันธ์
แมนค่ะ
<laughs> เพิ่นล่ำก่อนแม่ได้วังหนึ่งนี่มันธรรมดาล่ำได้ให้แม่สอนแนน
แม่
ก่อนนะคะ
ก่อนถึงบทไล่
ถึงบทร้ายก็ต้องร้าย
เอาสิ
เออเอาสิ
ถึงบทร้ายก็ต้องร้าย สิไปงอดอกมันยัง
เอาสิ
ผู้ใดสั่งมาสิเงึดขึ้นว่าโกงบ่เคยยาน
เบ
สิน
ยเอาสิเอา
อาจารย์นุนลังให้คำคมต้องเจ็บแสบ <laughs> นี่
<laughs>
สำคัญคือต้องเบ๊ปากแม่สอนน้องแน่
เอาลองเบสิเบปากสิ
เบ๊ปากเป็นบ่
มาสิ เอาสิเอาสิ
ขึ้นว่าโกงบ่เคยยาน
ผ่านค่ะ อืมเอา
เบ๊ปากมัน <laughs> ผ่านบ่คะผ่านบ่แบบนี้
เออ
พ่อเป็นอัน
เพราะว่าเรียน
ก็โอเคนะคะค่ะค่ะก็โอ
โตไล่ได้บ่
เพราะว่าเคยขึ้นฉากกับแม่มาก๊อปแม่หมดทุกอย่าง
เคค่ะ อือฮึ เบอร์เอาสิ
คือคันแม่เนี่ยเบ๊ปากคือมันสิไปด้วยอัตโนมัติเฮาแม่นบ่ <laughs> คนอยู่ใกล้ๆนั่น
แม่น
อืม
แต่เราเวียไปมัน
โอ้ยแม่ผู้หายเลย
กงามแล้วนี่ล่ะ
แล้วคุณแม่แต่งตัวนะคะวันนี้เขาว่าสิเตยก่อนตอน5
ค่ะค่ะ
โมงแลง
ค่ะเตยแล้วก็ล่ำเรื่องเลยค่ะ
เต้ยแบบ
ล้ำเรื่องเลย แล้วก็เริ่มคอนเสิร์ต3 ทุ่มนะจ๊ะ วันนี้อย่าลืมเข้ากลุ่มนะคะทุกคนถ้าเกิดไพพันได้เข่าก็ทักแชทเพจบัซันก็ง่ายๆเลยทักแชทพี่บอยก็ได้ค่ะ
แม่
มันคนละมือกันหรือเปล่าเขากลุ่มมือนี้มีกลุ่ม
อ้าว
มีวันนี้ก็มีอยู่
น้ำติ เอาติบอก
มีเหรออ๋อ
ใช่กลุ่มไลฟ์ในกลุ่มปิดเหมือนเดิม
อ๋อ ได้จ้าน้องไข่มุกเป็นแฟนคลับว่าได้จ้าได้จ้านะคะ
อ่ะเลิศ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 
เว้ย
เดี๋ยวจะไปเป็นโตโกงนะคะเ
อืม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 
ได้บอ
ป็น กุมารโกงกิ๊กก๊อก <laughs> ไปค่ะ
ตัวโกงที่
หยุดเดี๋ยวนี้นะเชอรี่
ตัวโกงคนสวย
ตกกองคนสวยอ้าว
เนี่ยเอาสิเอา
หยุดเดี๋ยวนี้นะเชอรี่
เออ
เว้ยแล้ว
เอาแล้ว
ไปโตโกงนะคะอยู่กับแม่ว่าจะติดแม่แล้วไปก่อน
ตายแล้วแม่
อ่ะโอเคโอเคค่ะ
ขอบคุณคุณแม่น้ำค่ะ
ขอบคุณแม่ค่ะ
ไปไข่มุกเขามาละแช่นะคะแช่เลยนะคะ กินหอดเสียงคนเว้าสวัสดีน้องเบลน้ำนะคะป่ายเบลล่าสวอน ไปทั้งพุ่นไปทั้งพุ่นโอ้ยมันหลายคนอยู่นะคะเขาอยู่กันจังใดเดี๋ยวนี้
ฮะ ทางไหน อู้ อันนี้คือที่ของเรานะคะนี่
อันนี้ที่ของเราสองคนนะคะโน่นโน่นโน่นไป
ที่ของเรา อ๋อนี่แม่เพนโอ้แม่ <laughs> เป็นแม่แดง
เขาได้บ่ล่ะ อุ้ย
แม่แดงกำลัง
แต่ยังกินไปไข่มุก
ฮะ แม่แดงกินแกงเขียวหวานนะจ๊ะวันนี้
อีกหน่อยไข่มุกก็ลำเป็นและลำเก่ง เอาเข้าไปนั่นบ่ได้สัมภาษณ์สิไปกินน้ำเพลินมันบ่
บอ
เขาเรียกมากินข้าวจะมาสัมภาษณ์อะไร
สัมภาษณ์แม่ไง
สัมภาษณ์อะไรเขากำลังกินข้าวอยู่
สัมภาษณ์นางเอกในดวงใจไง
อันนี้ทำไมผมเป็นแบบนี้ให้แม่สัมภาษณ์ก่อน
หัวโป๊กไงคะ
ไอ้หัวโปก คือเรื่องของเรื่องเนี่ยหัวตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นไหมอะนะเธอมาซูมหน่อย <laughs> ผมมันเกิดขึ้นไหมเพราะว่า
หัวคือผม ไม่ใช่หัวมันเกิดได้แค่หัวเดียวเท่านั้นแหละ
<laughs> ตอนเปิดวงตอนแรกอ่ะ ก็ ทำผมแรงเกินไปแล้วหัวมันโปก หัวมันโปกอ่ะมัน
เขาดึง หัวหยุมออก
ยุบออกหมดเลยตรงเนี้ยหายไปเลยแหมเรามารู้ตัวอีกทีคือตอนที่ว่า เตยลาแล้วสระผมแล้ว หัวโปก
เข้ามาเข้ามา
แล้วมันเกิดตอนนั้นแหละแม่ก่อนที่ว่าโควิดนะ2 เดือนมาเพราะว่าเฮ็ดผมมันก็เลยโด่งขึ้น
เอาสัมผัสเพื่อนเนี่ยเพื่อนได้ยังกินเดี๋ยวนี้โอ้มีสาระแน่
โอ้โอ้โอ้ วันนี้แม่แดงได้
แม่แดงอยู่กับใครนี่น้องชายเขาเหรอนี่สัมภาษณ์เพื่อนเนี่ยนี่
ดูเลยค่ะดูเลยค่ะ ให้ภาพคือคำตอบนะคะ
ส้มตำนี่แม่ตำเองบอ
ก็ทำเองสิ
ตำเอง แม่ไม่แกง
ไม่ทำอร่อยนะถ้ากินได้
แกงเขียวหวานไก่
ไหนลองชิมสิ
ฮะ
ชิม
อุ้ยไม่ค่อยอยากเท่าไหร่
<laughs> ไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ปะนะ
เอาเธอที่มาเว่าแบบความจริงอะไรมันใส่ไม่อันนี้มันสื่อสาธารณะเด้นี่
เอาบอกโอ้ลืมเธอไป
เธอดิ โอ้ยเนาะ
ตัดออกเนี่ย
ฉันว่าเป็นพิธีกรไม่ได้นะ พิธีกรอะไรก็ไม่รู้
เป็นยังไง
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องว่าแซ่บ
เค็ม เค็ม แซ่บคือเค็มแน่
ก็แม่ไม่กินหวานไงก็กินอย่างเงี้ย
เออแม่ไม่ใส่น้ำตาล
ไม่ใส่ไม่จะใส่อันนี้นี่เห็นไหมเนี่ย
อันนี้น้องชายแม่แดงนะคะ
อ่า
น้องไส้
น้องชายแม่แดง
บ่แม่นลูกได้พี่น้องน้องไส้
น้องชายแม่แดง
เขาไม่มีลูกกันหรอก
เนาะ
พระเอกเสื้อสีส้มชื่ออย่างเชอรี่อ้าวว้าว
นางเอกว่ามีลูก
ชื่อ
ชื่ออะไร
สวัสดีสวัสดีคร
ตกไฟมากเลยตกัแสงมากเลย
บ <laughs> แบงค์ราชันครับผมหมอลำใจเกินร้อยครับ
ค่ะ
โอเคเราฝากเพื่อนไว้น้ำนะคะ ผู้กำกับเชอรี่แม่นค่ะกำกับพิธีกรแบบว่าบ่ได้เรื่องเลยค่ะจักว่าหยัง
พิธีกร ก็พูดเกินไปคุณเชอรี
เอาไปไปไปขอบคุณแม่แดงน้ำนะคะขอบคุณพระเอกแบงค์ราชันน้ำนะคะมากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ได้
่ ขอบคุณค่ะเดี๋ยว ไปต่อก่อน จ้า อันแกงเขียวหวานจากแม่รัฐทำนะคะ
แกงเขียวหวานนะคะ ไปไปไป
ไปฮอต่อ เอ้ยเอาไปกินเหรอ
นั่งกินตลอดเวลาค่ะแม่
มันจะเซาแสบ
อันนี้ค่ะผู้ใดนี่ผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่
คุณปารวีศรีสิน
สวัสดีเพื่อนคือจังหวัดพิธีกรแน่
อ๋อสวัสดีค่ะ
เออเป็นพิธีกรจังไดเดี๋ยวนี้
เอาไปอย่างคือเอาต้องเอาอันสลากออก
เป็นรักโคกเขาเจ้า
ไม่อยากไทยอินนะคะสวัสดีนางเอกบี
อันนี้คุณปารวีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ได้หม่องอยู่
มองอยู่ดีค่ะ
เทิงอัน บัลลังก์นะคะบัลลังก์
เลิศบอ
เออบัลลังก์
นางเทิงบัลลังก์เลย
แมน ดีค่ะทุกอย่าง
กำลังเสียน
มีหอพัดลมใหม่
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดแก้วน้ำไปลักโคกเขาเจ้าเห็นโคกเขาเจ้าอยู่ขวดหนึ่งขวดบักใหญ่เลย
เฮ็ดแก้วน้ำ ว่าแม่นเขาเอาไปแล้วติ
ฮะจังหวะ ไม่แม่นไปแล้วติ
พาไข่มุกไปลักเนี่ย
ปะปะมามา
ไปไข่มุกตามเอื้อยไป
เมี่ยง
ไป
จะไปรักทำไมแล้วก็หยิบเอาเลยสิ
ไปลักทำไมเราก็หยิบเอาเลยพอนะ
ต้องแยกแยะให้ออกได้ว่าโคกหรือน้ำมันเพราะว่ามันอยู่ใกล้ใกล้
อ๋อนี่ เพิ่นบ่เห็นดอกนี่เอาโคกหรือน้ำมันเนาะ
ขวดนี้ขวดนี้
บ่แม่นน้ำปลาติ
แม่อันนี้อย่างอ่ะ น้ำโคกหรือว่าอย่างน้ำโคกมันเนี่ย
ค่ะค่ะ
น้ำปลาจะได้ไม่กัด
<laughs> นี่
นางเอกบีมารักโคกเพิ่นนะคะ
เออ
ลากให้เพิ่นเห็นเลยนะ อยู่ครัวกับแนวกินมีหยังไข่มุกนี่
อันอย่างปะแกงเขียวหวาน แกงฟักใส่ฟัก <laughs> อย่างว่ามาใส่ฟักพร้อมแกงลูกชิ้น ใส่ฟัก
เอาสักอย่างแกงอะไรเอาใหม่พูดใหม่
แกงเขียวหวานลูกชิ้นฟัก
แกงไก่เอ้ยแกงเขียวหวานใส่ไก่ใส่ฟักใส่ลูกชิ้น
<laughs> เออเออเออ
เออ บอกไหม
ไม่รู้ว่าเป็นเนื้อไก่หรือเนื้อหมูเนื้อไก่
คนผู้ชมสิบ่ได้สาระ
อุ้ยหอม หอมหอมมากเลยอ่ะหอมแบบหอมจริง
ตำบักฮุงกับมี่นะคะ
ๆตำมะหุง เดี๋ยวปิดฝาก่อน
วันนี้มีปลาแดกตอน
ประเด็กตอนอยู่ใส่เปิดเนี่ยไข่มุก เป็นพิธีกรตรงอันนี้
น้ำปลาร้าปรุงเอง
เสียดายเมื่อคืนบ่ได้เล่นแมนค่ะโว้
อุ้ยน้ำปลาร้าแบบว่าเหนียวตึงแบบนี้เลยอ่ะ ปลาร้ากวก ว้าย หอม
วะ
หอมหอมหอม
เลียปากแล้วเลียปากรวบๆแล้ว
เออเดี๋ยวเราไปหาพี่แมนนะคะ
บาย พี่แมน เอาก็ถิ่มปารวีไปแบบนั้น
โอ้ พอแล้วมีได้ไปได้โลกส่วนตัวแล้วแล้ว
ปารวีได้แนวกินแล้วก็สิไปวันนี้
เราสิเข่าโลกแล้ว
เขาโลกส่วนตัว
เขามาสวัสดีสมาชิกใหม่ทุกคนนะคะ
เราจะกลับวังแล้ว
เข้าไป เตรียมโตนะคะ
สวัสดีค่ะพี่แมน
แต่งหน้าแล้วคือการทางด้านนี้พระเอกแมนวัชระนะคะ
แต่งหน้าแล้วนะคะ แมน ก็ที่เหลือจะเฮาเนี่ย
นี่แหละผู้ให้สินะครับ
แต่งแล้วว่าพร้อมแล้ว5 โมงแรงนี่นะคะ
พร้อมแล้ว
วันนี้เรียนตะเวนครับผม
ตะเวน
เรียน5 โมงนะครับ
เรียน 5 โมง
นี่ก็นั่ง
ประมาณถึ
เทิงบัลลังก์คือกัน
อ่ะ
งประมาณเที่ยงคืนหรือตี 1เนี่ย
ตีหนึ่งประมาณตีหนึ่งนะคะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่ง
จ้า
ทีมงานใจเกินร้อยมื้อนี้ เนื่องจากเมื่อคืน ทำการแสดงบ่ได้อยู่ บ้านพักเนาะมัน
ค่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาไม่เดี๋ยว 29เฮา
พายุเข้า มื้อนี้
29 29
พอกันไหมเพราะว่าเลื่อนไป 29เนาะ
วันที่ 29 นะครับ
แม่นจ้ะ
สู้ๆครับ
ขอบคุณพี่แมนด้วยค่ะพิธีกรจะได้บ่เว้าเพราะค่ำอยู่
พิธีกรอันนั้นเจินเจิน
สน
ใส่ไก่ใส่ฟักแกงฟักใส่ไก่ใส่ลูกชิ้น ใส่ไก่ใส่ฟักใส่ฟักใส่ไก่ใส่ถ้วย
อ่ะ ใส่ถ้วยน้ำมันนี่
ไออย่างก็ใส่อันเป็นกินกับขนมเส้น
ปะเข้าไปหน้าห้านไปห้าไป
อุ้ยอยากเป็นนั่นไหม มีเงินเท่าไหร่วะอยากไปซอยดาววะ
เบิ่งอันสอยดาวมีเงินบ่ในกระเป๋าเบิ่งเงินแน่ มีบ่ยายบึงไปพักผ่อนนะคะเพราะว่ายายบึง ปวดหลังหรือเจ็บขาอ๋อนั่นไงนั่นไง
ใช่
ถ้าไปหายายบึงแน่
อ๋อรถแต่งหนาแล้ว
โอ้
ยายเวิง นี่
เอาที่ลบมาบอกว่าที่ลบมานี่ก็คือมาแต่งหน้าแม่นบ่คะ
มาแต่งหน้าเพราะว่าเราเล่น5
มาแต่งหน้า
โมงแลง
อืม
แล้วก็ อัน5 โมงแลงเราเริ่มเล่น แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันถึงเวลาเราก็ต้องมีการเตรียมพร้อม เตรียมพร้อม เฮาต้องเฮ็ดตัวอย่างแก่ลูกๆเขาผู้ลางคนก็ไปเล่นบ่ทันกลับมาจั่งซี้นะผู้ลางคนก็บ่ทันแต่งตัว คันบาดนี้เราก็ต้องแต่งตัวมาแล้วแล้วบาดเราก็นอนพักผ่อน นอนพักผ่อนถึงเวลาเล่น5 โมงแลงเราออกฉากที่สองเราก็ต้องทัน เราต้องเตรียมตัวให้มันเรียบร้อยไว้
เตรียมตัวไว้ตอนนี้เลย
แม่น
นี่แฟนคลับเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวไปหานะจ๊ะอีแม่เวิง
คะ
เดี๋ยวสิมาหาเด้อแม่เวิงเพิ่นว่าเพิ่นพิมพ์มา
มื้อใดล่ะ
มื้อนี้ล่ะ
อ๋อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณหลายๆ
มาหาได้นะคะ
ที่มาหาอีหล่านี่
อยู่ตรงนี้เลย
อยู่นี่เลย
มาให้เป็นกำลังใจคือว่าอีหล่าอยู่นั่น อยู่ทางศาลานี่ล่ะมื้อนี้ นั่งขดหมูดอยู่ทางศาลา อันย้านแหม ย้านอาจจะมีลมมีฝนอีหล่าก็ต้องเอาความปลอดภัยซะก่อนเพราะว่าอีหล่านี่
เอาความปลอดภัยอย่าง
เฒ่าแล้วนั่นนะอีหล่านี่อัน
แล่นบ่ทันหมู่
สิแล่นบ่ทันเขาเราก็ต้องหาหม้องไว้ให้มันปลอดภัยไว้ เราสิไปอยู่หม้องอันนั่นอาจจะลมมาอีหล่าสิแล่นบ่ทันนะ
อีหลาสิปิวติ
แม่นบ่อีหล่าเว้าถูกบ่เนี่ย
เว้าถือค่ะถูกต้องที่สุดเลยนะคะ
เว้าเถอะเราต้องเตรียมพร้อม
อีหลาสิปิวไปก็ล่มนะคะคันแบบว่าบ่หาหมองกัน
แม่น อันเดี๋ยวมันสิปลิวไปกับลมคือบักนุ่นนี่นะ
แห่งผู้หน่อยผู้จอยอยู่
อีหล่าแฮ่งผู้น้อยๆอวบๆเบาๆซั่นล่ะ
ขอบคุณพ่อเบิ่งค่ะเอาไปไข่มุกมาเป็น
แสดงว่าหนูเป็นคนโตอ้วนมากเลยนะ
เฮ็ดบุญจักหน่อยเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยเฮาสองคนสิได้ไปแต่งหน้าคือกันเด้ค่ะ มีเงินบ่
มีอยู่40ไอ้ยมีอยู่50 บาท
มีอยู่50 บาทเอาเธอต้องเสียสละ
วนมานี่ต้องมีการเจ็บป่วย
นี่ทีมงานก็เอาไปบอยศิริชัยเตรียมที่ขึ้นเทิงหาดนะคะ
แม่นสวยเรื่องว่า มีคนหลงตายหรอก
ผู้น้อยๆอวบๆ
เพื่อคุณพ่อแย่แม่ไทย นี่ละไก่ไปนาบอกขึ้นมาบ้าน
จำนี่เดี๋ยว
ศิลปินของเขานะคะ
เขาทำไม่รู้แม่เต้าทุกทางบ้านวังมาดุ้ง
น้องแดนเซอร์ ดิสอ
ในมือนี้เพื่อนเจ้ามากินเขาคุณ
ไปเฮ็ดหยัง ได้หยังนี่
ทำยาใส่หัววัง
หมอ
แม่เด้อ กินลาบหัวหรือตำพริกแก้วบีปันสุเกีย
เดี๋ยวให้น้อง
ห้าสิงเสีย
ล่อลุ่น อีกไปเดี๋ยวให้น้องไข่มุก
ซื้ออยู่ใส่ซื้ออยู่นี่เดี๋ยว
มันคงความตามกัน
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
ซื้อพุ่น
ดวงวิญญาณอยู่ในเราเหนือสวรรค์ ขอให้คุณไปเกี่ยวกอง
ไป
ไปกองขอใส่ตา
ให้ไข่มุกพาไปซื้อบัตรก่อนนะคะ
เด้อแม่เด้อเจ้าอย่าไปอยู่ข้าง
พี่น้องที่มา
ทงย้ำลมหนาวเด้อแม่เด้
เบิ่งหมอลำกับมาเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นเด้อ
อ เอ้าแม่มาริมดอนแม่ใจหนุ่มเป็นก้อน
มาเฮ็ดบุญกันได้มาสอยดาวมาทำบุญกันนะคะปิดทองฝังลูกนิมิต
เจ้าอย่าไปแข็งเล็ก เรื่องมันเป็นคนสุธรรม เจ้าอย่าไปทำให้
อันนี้นะคะมาได้เลยเนี่ยค่ะ
ท่านว่าหลงจุมหา
มาแต่ตอนนี้เลยนะคะนี่
ในมือนี้มารับช่วงกุศลนี่แม่เอ้ย
ทีมงานสาวสวยขายบัตรอยู่หม่องนี้นะคะ
จังไปวนเวียนกับเต่าทุกกรรมเถอะ
บัตรราคาเท่าไหร่คะ
20 บาทค่ะ
20 บาทเท่านั้นนะคะสวัสดีแม่ติ๋มนะคะไป
แต่ย กับจะไปที่ท่านเองก็ให้ปล่อย โน้นมันเราไปลุกขึ้นยิงแมวให้
ซื้อมา 2 ใบนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาเงินมา
ต่อกันมาคือแม่บุญดี แม่บุญดี
ไป เบิ่งว่าไข่มุกสิได้อีหยัง พี่น้องคอมเมนต์มาแน่ว่าไข่มุกสิได้อีหยัง สิหมานหรือว่าสิดวงบอด
ถ้าเบิ่งเด้อพัดลมตัวหนึ่งแน่นอน
เอาเบิ่ง พัดลมนะคะคิดว่าจะเป็นพัดลมหรือจะเป็นพัดวี
ลืมต่อแถว
<laughs> ต่อแถวจักหน่อยนะคะ มันเป็นอะไรยังโจ๊กไฮบอก
มันมีแดดเด้แต่ลมเย็นเด้ลมเย็นแต่มีแดด
ลมเย็นลมเย็นสบาย
แม่น้องพุทธี
บ่แม่นโจ๊กไฮตัวนี้
ผู้โจเป็นมาโมทนาไว้เป็นเงิน100
โจ๊กปีบ
บาท บอกว่าของที่ฐานะแก้ว
เรื่องอย่าล่างของน้ำให้จังได๋
และแม่ไข่โชด
ขอให้มันมานะจ๊ะขอบคุณค่ะแม่ดา
โชดมนทิน ผู้ที่ไก่ไปนาบอกขึ้นมาบ้านเก่าไก่จากลูกและเต้าไปขาดวันไหน
อ่ะต่อคิวมา ได้รถดีมันบอกว่าสิได้รถดี
หรือแม่ ได้ยินฝ่าห้องห้อง
ถ้าสิได้หยังเอา
ห้องสนั่นบ่รอ
น้ำปลาซะ
ได้ยินดวงวิญญาณอยู่
น้ำปลา
ได้
ทะเลมา
ยัง
สบู่
ทั้งบ้าน
น้ำปลายังกินกับข้าวได้เด้อ
เรื่องแม่ของเราพอ
เป็นกำลังใจให้น้องไข่มุกโชคดีค่ะ
เรื่องแม่ ไปไก่ไปนา
เป็นจังได
อ่ะโจกปีบค่ะพี่น้องโจกปีบบ่แม่นโจกไห้เด้
บอกขึ้นมา บ้านเก่า น้ำในลูกและเต้าที่ทั้งบ้านเอาลูกหาเด้อแม่เด้อ
โจกปีบ
อันนี้
คุณแม่รับตาไปฝันเห็นนา
ไปเลยครับสองใบอ่ะโจก
มื่นตามาพอเจ้าเพิ่น แม่นห้องเอินต่อเจ้ากระพอง
เอาเลิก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  เลิกเล็กเลิกเอก
แม่นบ่
หรือคุณพ่อแย้มแม่ไม่
ได้สองอันแม่นบ่
สองอันแนนอ้าว
โชด มนทินอีแม่นอก
มาเบิ่งนะคะ
ยินเสียงเอินเปิ้นนอนเอินใจ
เชื้อสีมานบอ
เรื่องที่โลกไปแหลมนาวกระทิ
พัดลมร้อนๆค่ะ
เว้ย
ไทย
หวานๆเด้อลูกเป็นอีหยังคะ
เล่าผู้ผาในทำ ลำท่านละงานแกน เหนือนกกา
หมอนหมอนหมอน
หมอนหมอน
มาแรง เรื่องที่พันสีทางที่เล่าทางห่วงผู้
ตื่นเต้น โว้ยได้หมอนอย่างเดียว
เดือแม่เดือวิญญาณและผู้ยิ่งเต้าขึ้นกลับมาแม่เดือ
หมอน <laughs>
มาเราบนท่านวัดมงคุณทานเดือ
โอ้เดี๋ยวเขามีประโยชน์ดิ แต่หมอนเนาะ
ในคำลา ตัดทิตโส
แต่ว่าหมอนคิดเด้อ
บ้านตา
ข่อยนอนหมอนคิด
นี่
100
บ่ได้
หมอนคิด
บาท
กับเอามาได้ยัง
เจ้าได้ท่านไปแล้ว
อันนี้
ได้เป็นบุญหนุนส่ง
เอาไปไว้อาบน้ำเหรอ
น้ำหลาด้วยหลังส่งตรงนี้
มันอาบน้ำได้เยอะใส่เลย
เอาไว้ใส่ของอาบน้ำไหม
ตลอดไปแล้ว
กันเปียก
อะไรที่สู่ไก่แกง ต้องมีแฟนก็ยังห่าง
ใครเอาบ่ขันบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังไปให้ครัวบัดนี้ไป
อย่าได้ไปพ้นทางอย่าได้ห่างพ้นบอล
เอาหมอนหน่อย
ให้บุญน้ำนั้นตอนต่อเจ้ายัง
หมอนไม่อยากได้
เอารางวัลใหญ่เด้อ
แต่
มีใคร
ลูกสาว รางวัลใหญ่ได้แล้วค่ะรางวัลใหญ่
100 บาทนี้ จงเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์
หมอนนะคะเป็นหมอนน่ะโลตัสค่ะ
ให้กับแม่เนรมิตอยู่สบายไหวหอน
ชุดก็นอนโตโต้สัมผัสใหม่แห่งการนอน
สนุกกินสนุกฟ้อน สนุกนอนสนุกนั่ง สนุกฟังเด้อเพิ่นเอาเพิ่นมาเอา
ไข่มุกชอบนอนเลยได้หมอน สวยค่ะลายสวยหมอน
โอ้ยเอาหมอนไปไว้ไหนดีไม่ชอบหมอนอันนี้เลย
เอาไปไว้มองเฮาก่อนอ่ะ เฮาพาทั่วแล้วนะคะเดี๋ยวเฮาสิได้ไปแต่งหน้าแต่งตาแล้วได้พี่น้องค่ะ
เอาไปฝากใครดี แมนค่ะ
เดี๋ยวเราสองคนจะได้ไปแต่งหน้ากันแล้วนะคะ
ปิยพรขออ่อนน้อม
อ่ะเอาล่ำให้มันจบเลยดิ
<laughs> เสร็จแล้วนะคะนี่ล่ะทำไมเราดำจังเลยวะ
อ่ะ ก็เราอยู่ไม่ถูกทิศหรือเปล่า
เราไม่ใส่ฟิลเตอร์เลยเหรอ
ไม่โอจะฟิลเตอร์ทำไม เดี๋ยวห้าไปแล้วนะคะ ไปแล้ว ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะคะ ที่เขามารับชมนะคะ ขอดาวผู้ใดให้ดาวมากนะคะ ขอให้มีความสุขให้มันๆในงวดนี้มีเลขไหมมีเลขไหม บอกเลขหน่อย สักตัวสักตัว
ไม่มีเลย
น่ารักหลายลูก3
3 4
3 4นะคะ
3 4ด้วยมุดโดนเนี่ย3 4
3 4 4 3
เออ
ใครโมบอกเลขกันเถือกได้พี่ดอง อ่ะเดี๋ยวเข้าสิไปกันแล้วนะคะ ขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ นะคะ ที่เขามารับชม ขอบคุณดาว ขอบคุณทุก ๆกำลังใจ กดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมเด้อมื้อนี้ 17 นาฬิกาจนฮอด ประมาณตี 1เนาะนะคะ ผู้ใดที่สิมากับฝ่าวมาเด้อ มาม่วนนำกัน มีไลฟ์สดพร้อมนะคะ
แม่นเลยค่ะ
ไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลาย ๆ สวัสดีค่ะ